สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะวันนี้เราก็จะมาอยู่เกม Play Together อีกเช่นเคยนะครับ อ่า ก็มีคนขอมานะ อ่า เมื่อไม่นานนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในมือถือนะ มันจะไม่สามารถ อ่า เข้าพร้อมกันได้ทั้ง อ่า มือถือแล้วก็ PC นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ถ้าเราจะเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ในตั้งค่าใช่ปะอ่า แล้วก็ให้เรามาที่ตรงโค้ดมือถือนะครับ ใช้โค้ดบัญชีมือถือก็คือการล็อกอิน Steam นั่นเองนะ อ่า แล้วก็ใส่อีเมลไว้นะครับ ที่จะได้รับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นบัญชีที่เราเชื่อมต่อกับ อ่า ทาง Steam นะครับ อ่า เราก็ใส่ไปแล้วก็กดออกโค้ดนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูโค้ดที่อยู่ในบัญชีของเรานะครับ ก็คือใน Gmail ของเรานั่นเองนะ อ่า อันนี้เรากดคัดลอกโค้ดนะครับ อ่า ในมือถือมันก็จะขึ้นมานะครับ คือเราสามารถส่งโค้ดบัญชีอันนี้ไปที่ Gmail ใช่ไหม เมื่อใส่โค้ดที่ Play Together บน Steam อ่ะ คุณจะสามารถเล่นได้นะครับ อันนี้ก็คือกดเมนูโทรศัพท์แล้วก็กดคลิกที่มือถือนะครับ อ่า อันนี้ต้องไปทำใน PC นะ นี่เรากดตกลงไป อ่า ส่วนอันนี้เราจะขึ้นมาในหน้าของ อ่า Gmail นะครับ แล้วกด Play เปิด Play Together แล้วก็ไปที่ อ่า เล่นเกมมั้ง อ่ะ ลองดู ลองดู ผมเปิดไว้อยู่แล้วอ่ะ อันนี้มันเป็นเว็บไซต์นะ อ่า เดี๋ยวลองดูอ่ะ ลองกดเล่นดู อ่า ทีนี้ก็ตรวจสอบทรัพยากรนะ มันเหมือนเราต้องล็อกอินใน อ่า บัญชีของ Steam นะ ให้เราแล้วก็กดเข้ามานะครับ อ่า ทีนี้ในมือถือมันก็จะขึ้นการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือการสิ้นสุดนะครับ เนื่องจากมีอุปกรณ์อื่นล็อกอินนะครับ อ่า แล้วมันก็จะเด้งออกไป อันนี้ในมือถือผมสิ้นสุดไปแล้วนะ คือมันเด้งมันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวทีนี้เราก็เข้าอยู่ใน PC นะ มันเหมือนมันก็แค่เราล็อกอินผ่านไอ้นี่นะครับ ก็แค่เอาโค้ดไปใส่มั้ง อ่า ถ้างงยังไงเดี๋ยว อ่า มันมีที่ให้เราได้ดูด้วยนะ อันนี้นะครับ ตั้งค่านะ แล้วก็ อ่า การเชื่อมโยงเนี่ย เนี่ยถ้างงลองดูไกด์ไหม อ่ะ ดูไปพร้อมกันนะ ไม่รู้ว่าตัว อ่า นี่มันจะติดลิขสิทธิ์ป่ะ ลองเปิดไปพร้อมๆกัน เอาแบบไม่ต้องใหญ่มากนะ โอเค เนี่ย เข้าไปที่ค่า mobile อันนี้คืออยู่ในมือถือนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ดูแล้วกันนะ มันชัดๆ เนี่ย ใส่โค้ดที่เหมือนผมเนี่ยเมื่อกี้ แล้วโค้ดมันก็จะส่งไปที่ อ่า Gmail ของเรานะ อ่า ทีนี้ก็กดยอมรับ อันนี้น่าจะอยู่ในมือถือนะครับ ก็คือกดเชื่อมโยงประมาณนั้นมันจะถามอะ แต่ว่าไอ้ที่ของผมไม่ถามคือมันเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ อ่า อันนี้เราอยู่ใน PC นะครับ กดตั้งค่า แล้วก็กดเนี่ย Steam Account ถ้ายังไม่ได้ล็อกอินนะ แล้วก็ใส่ Gmail ของเรา อันนี้คือส่งกลับไปที่เดิมนะ อันนี้คือการย้ายจาก PC ไป mobile นะ อ่า มันจะดูงงๆหน่อยนะ เนี่ย ก็ต้องทำการลิงก์อะไรประมาณนี้กันนะ อ่า ถ้ามีสอง ไอ ดี ก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ แยกกันนะ ต้องสร้างสอง ไอ ดี ก็ได้นะ ประมาณนั้น อ่า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ คงไม่งงนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มันต้องใส่โค้ดบัญชีเนี่ย เนี่ย โค้ดให้ใส่ ก็ที่เราเอามาเมื่อกี้ก็ใส่แล้วก็กดตกลงนะ ลองดู ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เนื่องจากเป็นบัญชีนี้อยู่แล้ว เนี่ย ถ้าเราเข้ามาในเกมแล้วก็กดไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นบัญชีผู้เล่นปกติอะแบบไม่ต้องล็อกอินอะไร มันมีอยู่บัญชีหนึ่งมั้ง เออ ก็กดแบบเป็นไกด์มานะครับ เออ แล้วก็มาที่ตั้งค่าเนาะ แล้วก็มาอ่าโค้ด Steam หรือว่าเชื่อมต่อ เออ สักอย่างหนึ่งอะลองมาใส่โค้ดก็ได้อะตรงนี้ก็ใส่โค้ด ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง อันนี้คือย้ายจาก Steam ไปมือถือ เออสำหรับการย้าย ถ้าพูดงงก็ขออภัยด้วยกันนะ เออ ก็ลองมากดเชื่อมโยงมันอาจจะให้เราล็อกอินนะ แล้วก็เอาโค้ดไปใส่ก็ประมาณนี้แหละมั้ง น่าจะไม่ยากนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะ เออ ก็ปิดมืดๆเลยกัน อาจจะดูงงๆหน่อยขออภัยด้วยกันนะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และนี่ก็ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน